สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง สตรองมาก นุชภรรยาตู่คลอดแล้วแม้ไม่มีสามีอยู่เคียงข้าง ก่อนหน้านี้มีโมเมนต์ที่ทำหลายคนน้ำตาซึมกันไปตามๆกัน เมื่อนักร้องหนุ่มตู่ภพธรตัดสินใจบินไปทำงานที่ต่างประเทศนาน สี่ เดือน โดยต้องห่างภรรยาที่กำลังตั้งท้อง แต่ไม่ได้อยู่ในวันที่ภรรยาคลอดลูก และวันนี้วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ใน ไอ จี ของตู่ได้โพสต์ภาพของนุชภรรยาที่ได้คลอดลูกสาวคนที่สองแล้ว โดยระบุแคปชั่นว่าหมีมีเก่งมากครับ ป๊าภูมิใจในตัวหมีมีที่สุดเลย งานนี้ต้องบอกเลยว่าสาวน้อยน่ารัก แก้มกลมมากๆ จนทำเอาพ่อตู่ถึงกับอยากรีบบินกลับมาไทยมาหาลูกสาวเลยค่ะ ถึงแม้ตัวจะอยู่ไกลกัน แต่ความรักและกำลังใจที่มีให้กับภรรยาก็ไม่น้อยลงเลย